สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Honda Rebel ห้าร้อย เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รุ่นปีผลิต สองพันสิบเจ็ด ตรงรุ่นนะครับ สีเทาดำนะครับ สภาพแต่งหล่อๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบรถแต่งหล่อๆ สภาพพร้อมใช้นะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ ผมนำเสนอในราคาคุ้มๆกันไปเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ Rebel ห้าร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพแต่งหล่อๆ ราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ ดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง ผมเบิ้ลครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่นสามพัน โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับครับ ใครสนใจเจ้า Rebel ห้าร้อย สภาพหล่อๆ คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ